หนึ่งเรื่องที่ทำให้เกิดความแตกหักในองค์กรนะใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องหนึ่งนะใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการ โยนความผิดให้กับคนอื่น มีผลเสียเกิดกับบริษัทละแต่ว่าไม่ใช่ความผิดของฉันความผิดของคนคนนี้ ง่ายๆโยนขี้ให้คนอื่นนี่แหละไม่ยอมรับ พี่ก็เคยเจอ แล้วเจอบ่อยด้วย แต่ว่าเราก็ไม่เข้าใจคนแบบนี้หรอกนะว่าเขาทำด้วยสมองคิดอะไรอยู่ด้วยความกล้าขนาดนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องยอมรับ คนพวกนี้เนี่ย มันจะไวกว่าชาวบ้านเขา พอมันรู้ตัวว่างานกำลังจะเข้าเนี่ยมันรีบแจ้นไปเลยแจ้นไปหาคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบหน้าที่ตัดสินใจว่าใครผิดใครไม่ผิด มันจะรีบแจ้นไปก่อนเลยแล้วก็ไปฟ้องไปบอกก่อนเลยว่าเอ้ย ผมพยายามทำอย่างนี้แล้วแต่มันไอเนี่ยมันทำให้เกิดขึ้นผมพยายามโน่นนี่แล้วแต่ว่าคนเนี้ยเขาไม่ฟัง ไอคนแบบนี้เนี่ย นอกจากจะความคิดแบบแม่งชั่วร้ายแล้วนะในการโยนขี้เนี่ยกลับมีความเร็วที่แบบ น่าตกใจมากในการที่มันจะเตรียมทุกอย่างไว้ก่อนเพื่อให้ตัวเองไม่ผิด อันนี้แชร์ให้ฟังเฉยๆมันไม่มีการสอนระดับแบบว่า ระดับ ใครจะวิธีรับมือกับคนโยนความผิดให้คนอื่นไม่มีหรอกเพราะว่า ก็มันจะโยนอะให้ทำยังไงอะ แต่ว่าพี่อยากจะให้ระวังตัวไว้ว่าทุกวันเนี้ยมันจะมีคนแบบเนี้ยคนหนึ่งอะในออฟฟิศเสมอหนักเบาอันนี้ว่ากันไป แต่ว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้จริงๆสำหรับการที่มีคนแบบนี้อยู่ในองค์กร พวกเองคิดว่าไงกัน ไม่ไหวนะคิดขึ้นมาก็ เรื่องตัวเองแม่งไม่เคยมองแต่ว่า คนอื่นเนี่ย ผิด และความผิดเราโยนให้คนอื่นอีกคิดไงวะ